ค่ะมือที่สองของ การนั่น กูมันค่ะ ลงลงบ่ายแล้วว่านี่ฝนตกมาแห้งเฮ็ดมาแล้วค่ะเพิ่งจะได้ สี่ไร่ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดอีกสองไร่ค่ะ รถลงมาบ่ได้ค่ะใส่การถอย อันนั้นใส่กระสอบเอาพี่ซอกกระสอบ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ อึหนัก ฝนตกมาแห้งว่านี่ ก็เลยใส่การถอย ตัดใส่กระสอบ โอ้หัวมัน
นี่ซุ่มซุ่มอันปลูกกันบ่ยกร่อง
อืม ตัดใส่กระสอบเอาค่ะ เพราะว่านี่ฝนมาแห้งคัก เอาใส่เก็บใส่กระสอบข้างในสิบัดแม่
แม่น เก็บใส่กระสอบไปเครื่องสอบแล้วก็แบกขึ้น รถ
แม่ขึ้นรถค่ะปู้รถเฮาจอดไว้พุ่น จอดไว้ อ่าง่อยทางไว้เอาลงมาบ่ได้เพราะว่าฝนตกแห้งค่ะเมื่อวาน แต่ใส่อย่าง เดี๋ยวพาเบิ่งหัวมันให้นี่ก่อน หัวมัน ให้นี่โอเคอยู่ ปีว่าหันเฮาปลูกฮอดเฮาปลูกฮอดไสคือแม่ปีว่าหันปลูกฮอดให้นี่บ่ ปีว่าหันเฮาปลูกฮอดให้นี่บ่
อันมันซุ่มนั้น
อ่า
บ่ฮู้เด้อ
ปีว่าหันแหม
เออเออนี่ล่ะ
ปีว่าหันปลูกฮอดให้นี่ค่ะ ปีนี้เฮาก็เลยปลูกสุดเลยพูนสองไร่ นี่ หัวมันก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่ หัวมันกองมันก็ หลายโอเคอยู่ค่ะ แต่ผิดอย่างเดียวคือฝนตกเมื่อวานนี้รถเฮาลงมาบ่ได้ เลยพื้นที่ อ่า ไร่นาเนาะค่ะมันบ่สม มันมันมันเละแล้วมันมันบ่เหมาะสมที่จะเอารถลงมามันเอาลงมาบ่ได้ นี่หัวมัน หัวมันค่ะ หัวมันสี่เดือน เดี๋ยวถ้าเบิ่งอีพอเราไปเอารถไถมา มาใส่รถเอารถไถมาใส่อะเทรลเลอร์นะคะเทรลเลอร์รถเกี่ยวแล้วก็ใส่กระสอบขึ้นมาเลย หัวมันเลย <laughs> โอ้ยย้อนแสง ก็ด้วยเอ่อเมื่อวานนี้อำเภอโพนทองเนาะค่ะ วันที่เมื่อวานวันที่สิบสามเนาะค่ะ เม พฤษภาคมเนาะค่ะ ทางอำเภอโพนทองก็คงสิอำเภอโพนทองอำเภอโพธิ์ชัยคงสิชื่นฉ่ำ เย็นสดชื่นกันไป หลายเติบเนาะค่ะเพราะว่าฝนตกแรงทั้งลมทั้งฝนบัดนี้อาบี อาบีอ่ะกู้มันค่ะมันไร่นา มื้อนี้รถยกเพิ่นบ่มาแล้วก็ ด้วยฝนตกแรงเนาะค่ะก็เลย ได้เอารถพู้นรถจอดอยู่ป่าไม้พู้น รถใส่เพิ่นก็เลยได้ใช้ รถอ่า ทอยเนาะค่ะใส่เทรลเลอร์รถไถใส่เทรลเลอร์ทอย โชคดีว่าหลายคนค่ะ แล้วก็มีแนวอำนวยความสะดวกเพิ่นก็เลยทอยใส่รถนี่จั่งซี้ ใส่สอบค่ะใส่สอบอย่างละครึ่งนี่ อาบีนั่งอยู่นี่ เอาเก็บใส่สอบค่ะนี่หัวมันก็ ไคแหน่อยู่ค่ะหัวมัน หัวมันก็ โอเคอยู่แนวมันฝนบ่ตกใส่จักเที่ยเนาะค่ะ หัวมัน หลายกองอยู่ค่ะพู้นเก็บใส่กระสอบ นะคะเก็บใส่กระสอบแล้วก็เอาใส่เทิงรถ พาเบิ่ง แนวเอ่อ แก่รถไถเอ้ยรถเกี่ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีพ่อเลา พ่อเรา นี่ค่ะ อุ้มไปเลย แต่เราบ่มีรถยกเนาะค่ะรถยกมื้อนี้รถยกเพิ่นบ่มา แล้วก็ด้วยสภาพอากาศฝนตกเราก็เลยได้ ทอยเนาะค่ะ ใส่ใส่สอบอย่างละครึ่งละครึ่งแล้วก็ อ่า เอาใส่เทิงเทรลเลอร์รถเกี่ยวเนาะค่ะ อืม ให้เก็บเอาลุง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะโอ้ สอบคุณแม่ อันนี้แม่เพิ่นยกเนาะค่ะ มีหญิงผู้เดียว <laughs> ในการยกสอบ แข็งแรงค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกมาค่ะประมาณประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะบ่าย บ่ายสองบ่ายสามนี่ค่ะเริ่มฝนตกมาแรงแล้ว เบิ่งอีพ่อเลาเฮ็ด <laughs> ฝนตกมาเทิงลมเทิงฝนบ้านเสียวกันบ่อยู่เถียงนาน้อยเรา พี่ กลุ่มหนึ่งคืออยู่ใต้โอ้ เมียนย่างไปเอาพู้น บ่นั่นคือพากันมาอยู่ <laughs> แต่ลิตนสาดเขาก็มีห่ม โอ้ยมดแดงกัด เอาไปเบิดบ่นี้เอาไปเทื่อละ เพิ่นสิขึ้นไปใส่รถค่ะเดี๋ยวตามไปเบิ่ง ตอนนี้เรากำลังสิเอา ขึ้นไปใส่เทิงรถค่ะพู้นรถจอดอยู่พู้น ว่า <laughs>
ลำบากจะได้เกิด
ลำบากซะเหลือเกิน นี่ค่ะกู้ออกเบิดแล้ว ตอนนี้เราอยู่เทิงรถค่ะ เทิงรถกับลุง ลุง <laughs> เมื่อวานเถียงน้อยเราเบิ่งเนี่ยเกือบเอาบ่อยู่ กะโหลกเนาะค่ะลมมาตีเต็มๆเลย เอานี่เราก็ปิดบ่ได้จั่งซี้นะพ่อเกียร์อิหยังเกาะเกียร์ พี ที โอ บ่แม่น
วิดีโอมันหมุนไปเลย
บ่ แต่ว่าแต่ว่าหั้นเอาไว้จั่งใดมันก็ มันก็สตาร์ตติดคือเก่าแม่นบ่เกียร์มันเพไปแล้วแม่นบ่ <laughs> ฮะ
พี่พี่พี่เลย พี่ก็ตัดต่อตัว
เออ ติดสามเกียร์เนาะ <laughs> อาบีเฮ็ดปีนั้นติดสามเกียร์อยู่คันแท้นา เอาออกบ่ได้ก็ต่อตรงเลย นี่ก็เบิ่งโอ้โหสภาพดิน
เจ้าเนี่ยตัวเป๊ะทำมันทุกอย่างรอรอเงินเพื่อ
เถียงน้อยเราเมื่อวานนี่
อย่าบ่แตก
สิบห้าชีวิตอยู่นี่ล่ะเมื่อวาน ฝนตกแรงค่ะ อันนี้ก็จะหว่านข้าวแล้วค่ะหว่านเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ ฝนตกมา อันนี้เพิ่นทันได้ไถฮอดนาฮอดอยู่ เอามาใส่รถใหญ่ เบิ่งทางแหน่ น้ำเต็มเลย อันนี้เพิ่น โละอ้อยออกค่ะ ปีนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาข้าวก่อนแล้วเพิ่นจั่งสิปลูกอ้อยพู้นยาวพู้น นี่ค่ะ ไอ้ที่เราเก็บขึ้นมาได้ เมื่อวานนี้มีรถมาโยกให้ค่ะรถอ้ายเพิ่นมาโยกให้มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นไปเฮ็ดของเพิ่น เราก็เลยแก้ปัญหาโดยการทอย เอื้อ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 เลี้ยวจ้อเลี้ยวจ้อ เอานั่งก่อนสิ โอเคไปบ่ได้แน่นอนเลย <laughs> ถอยค่ะถอยมารถ
บ่คือรถใหม่เขาเลยมึง
<laughs> เกียร์ค่ะเกียร์ค่ะ
ว่าเหรอ
แทรกว่าบ่แทรกว่าอั่นแต่ว่าหันยามขี่ก็ระวังเกียร์คาเด้อสิโอ้ยเป็นประจำวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหน้าถอยหลัง เออหน้าถอยหลังอ๋อ นี่ค่ะพ่อก็สิเอาตรงนี้ถอยเอ้ยใส่ นี่พอดี เออเอาก็สิลงที่แรก ที่แรกเฮ็ดจั่งซี้บ่พ่อถอยต้นมันบ่ ที่แรกถอยต้นค่ะบ่ไหว ถอยต้นบ่ไหวก็เลย ใส่อันนี้เอา ได้ถอยค่ะใส่รถนี่นี่นี่อันนี้ เราเฮ็ดเหลืออยู่สองไร่ บัดนี้เอามาอีกสองไร่
จัดจัดมา
ยากใส่เขาเดียว เงิน กล้วยกับ ยังว่ายากอยู่
ฮึบ ปาด
ไปเยอะสอบกันนะโอ้เตรียมสอบ
<laughs> ของแท้ของแท้ เอื้อ <laughs> พูด แม่เพิ่นขึ้นไปอั่น เทค่ะ โอ้แป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะได้ไปเก็บสอบ เดี๋ยวบีไปเก็บสอบก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะแป๊บเดียว <laughs> อาบีเก็บสอบใส่สอบมาค่ะเมื่อกี้ ขึ้นรถ ขึ้นไปแล้วอีกประมาณให้นึงเนี่ยแหละค่ะ เอาเก็บใส่สอบไว้ ได้เครื่องนึงก้อนเบิดก่อน โอ้สั่นเลยนะคะเพราะว่าอยู่เทิงรถ ก็สิเอากลับ ไปใส่เอาอีก อู้ เบิ่งสภาพดินเลยค่ะ ฝนตก แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ล่มดอกเพราะว่ามันเราแต่ตกน้ำบ่ทันได้กินปานใด เอือ <laughs> ผู้ใดกู้มันนารอบนี้ก็คือสิบ่แตกต่างกันดอกค่ะ หรือว่า ผู้ใดเจอสภาพจั่งใดแต่ว่าอาบีนี่โอ้โห อย่างหนักเลย รถยกก็บ่มี บ่มีนำเพิ่นค่ะบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น รถยก ว่านี่อ้ายเพิ่นมาซอยซื่อซื่อ โชคดีค่ะว่า เรานี่ก็ถือว่าบุญหลายอยู่เพราะว่ามีอ้ายมีพ่อมีแม่เพิ่นมาซอย เหี้ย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  ก็ ถือว่าหลายคนค่ะ ฟังทางพู้นเพิ่นบ่ทันได้กู้อยู่ค่ะกู้พร้อมกัน กลางกลางมันกู้ออกเบิดแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนมาคนก็เริ่มจะกู้แล้ว ฮึดฮึด ร่มก็บ่มี <laughs> พากันอยู่ใต้ร่มแยะเดียว เอ้ย เดี๋ยวจะ <laughs> เห็นค่ะเก็บใส่สอบไว้ สอบเบิดแล้วเมื่อกี้เพิ่นเอาไปให้หนึ่ง ฮึบพอแล้วเนี่ย แล้วก็สิได้ขนขึ้น มืดมากแล้ว <laughs> เก็บใส่ สอบแล้วก็แบก ใส่รถแล้วก็แบกขึ้นรถอีกเทื่อหนึ่ง ขึ้น